หลายปีที่ผ่านมากลุ่มองค์กรสิทธิต่างๆได้มีการรณรงค์ให้คนในสังคมไทยเข้าใจเรื่องสิทธิและความเสมอภาคความหลากหลายทางเพศแต่ในความเป็นจริงแล้วคนที่มีความหลากหลายทางเพศยังคงถูกเลือกปฏิบัติ สะท้อนให้เห็นว่าประเด็นความหลากหลายทางเพศไม่ได้มีการสร้างความเข้าใจอย่างแท้จริง การแสดงตัวตนว่าตนเองเป็นเพศที่นอกเหนือจากชายและหญิงถูกมองว่าแปลกแยกในสังคมเริ่มจากครอบครัวไม่ยอมรับจนทำให้ต้องมีการปิดบังตัวตนเพราะเชื่อว่าพฤติกรรมทางเพศที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่จะถูกตีตราว่าเป็นพฤติกรรมที่ผิดปกติ เมธาวีคัมภีรทัศน์หรือยินเป็นอีกหนึ่งคนที่รู้ตัวว่าตนเองมีความรักให้กับเพศหญิงด้วยกันซึ่งตอนแรกเธอก็ไม่เข้าใจและปิดกั้นตัวเองมาตลอดเพราะกลัวว่าพ่อแม่จะอายที่มีลูกเป็นแบบนี้ แต่เมื่อได้บอกความรู้สึกออกไปก็โล่งใจขึ้นแม้ว่าจะไม่ได้รับการยอมรับจากแม่ในตอนแรก
บางครั้งผู้ใหญ่ก็รักเรา แล้วเขาก็แค่อยากเปลี่ยนให้เราอยู่สบายบนโลกใบนี้แต่จริงๆแล้วค่ะ การที่พ่อแม่นั้นคาดหวังให้ลูกเนี่ย เป็นอย่างที่เขาต้องการมันไม่ทำให้ลูกเขาเปลี่ยน แต่มันทำให้ลูกเขานั้นมีบาดแผลในใจ และจริงๆแล้วการที่พ่อแม่นั้น support ลูกให้กำลังใจลูก ให้ลูกอยู่ท่ามกลางสังคมที่อาจจะไม่ต้อนรับเขามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ อย่างทุกวันนี้คือ ที่บ้านโอเค แม่ก็มีแบบว่าแชร์เรื่องที่เราไปทำบ้าง แชร์เรื่องความหลากหลายทางเพศบ้าง ยอมรับนะคะว่ามันมีผลมากคือเรารู้สึกว่า เนี่ยแหละ เรารู้สึกว่าเรามีครอบครัวอยู่ แล้วครอบครัวเราก็รู้แล้วว่า ยังไงซักก็เปลี่ยนเราไม่ได้
ก็ดูแลครอบครัว
สาวประเภท2ที่เคยอยู่ในยุคที่สังคมไม่เปิดกว้างเรื่องความหลากหลายทางเพศเล่าว่าเมื่อก่อนไม่ค่อยให้การยอมรับในเรื่องแบบนี้และถูกมองว่าเป็นพวกวิปริตผิดเพศ
ยังไงก็ดูกระเทย
แต่ยังดีที่มีครอบครัวคือคุณพ่อคุณแม่ให้การยอมรับ
อย่างโดยเฉพาะ ก็มีแล้วก็ไม่เห็นต้องมานั่งแคร์ว่า
ขอแค่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร
เราจะต้องมีแต่บรรดาญาติพี่น้องที่ ใกล้เคียงจะไม่ยอมรับเหมือนกับว่าเราเป็นคนที่ทำให้ครอบครัวเสื่อมเสีย เป็นทำให้ครอบครัวเนี่ยไม่เคยมี ญาติพี่น้องเป็นกระเทย ก็จะเหมือนกับรับเราไม่ได้ มันก็เหมือนกับแต่ก็ไม่ได้เอาตรงนั้นมาเป็นปัญหากับชีวิตนะคะเราก็ต้องเอาบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าความสามารถของเราเนี่ย ให้เขาเห็นว่าเราเป็นแบบนี้เราก็มีความสามารถไม่แพ้กับ พวกลูกเขาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
เจษฎาแต้สมบัติเครือข่ายเพื่อนกระเทยไทยกล่าวว่าทางเครือข่ายได้ทำงานกับองค์กรต่างๆและสังคมเพื่อรณรงค์สร้างองค์ความรู้และทัศนคติใหม่เกี่ยวกับสาวประเภท2โดยยึดหลักสิทธิมนุษยชนนั่นคือไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามก็มีสิทธิมีเสรีภาพมีการกำหนดเจตจำนงการเป็นเพศของตัวเอง
อยากจะฝากบอกกับคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าการที่มีลูกเป็นกระเทยเนี่ยไม่ใช่ความผิดของคุณพ่อคุณแม่นะคะไม่ใช่เกิดจากการผิดพลาดในการเลี้ยงดูนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นเวรกรรมจากชาติที่แล้วนะคะลูกคุณไม่ได้เป็นโรคจิตวิกลจริตแต่อย่างใดนะคะลูกคุณต่างเป็นสิทธิเป็นเสรีภาพที่เขาจะเลือกดำเนินชีวิตในรูปแบบของเขาอะค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าบนโลกใบนี้ไม่ได้มีแค่สองเพศนะคะไม่ได้มีผู้ชายและผู้หญิงเท่านั้นเรายังมีความแตกต่างหลากหลายนะคะในเรื่องของเพศหรือแม้กระทั่งสีผิวนะคะเชื้อชาติศาสนาและก็วัฒนธรรมนะคะ
นอกเหนือจากการยอมรับหรือความเข้าใจของคนในครอบครัวและสังคมแล้ว สิ่งที่บุคคลมีความหลากหลายทางเพศอยากให้เกิดขึ้น คือกฎหมายที่จะสามารถทำให้พวกเขาเท่าเทียมกับชายและหญิง วิบูลย์ เพชรธนาพงษ์ถ่ายภาพ สิริพร บำรุงนุกูล รายงาน
ขอบคุณคุณสิริพรนะคะเรื่อง